สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับ ในคลิปรุ่นนี้เราจะมาทำการแกะกล่องรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่จาก HOKA นะครับผม และรุ่นนี้ก็คือ HOKA Bondi เก้า ครับผมสำหรับ HOKA Bondi เก้า นะครับ ก็เป็นรองเท้าวิ่งตระกูล Bondi รุ่นใหม่นะครับ ที่เน้นในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกนะครับผมรุ่นนี้มาถึงรุ่นที่ เก้า แล้วสำหรับรองเท้ารุ่นนี้จะเป็นอย่างไรในคลิปรุ่นนี้เราจะมาทำความรู้จักกันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยโอเค ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายปีนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งตระกูล Bondi นะครับที่เป็นรองเท้าวิ่งสาย Max Cushion นะครับของทาง HOKA นะครับซึ่งปีนี้นะครับก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับกับ HOKA Bondi เก้า นะครับเป็นการปรับปรุงใหม่หมดจดเลยก็ว่าได้นะครับจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง HOKA Bondi แปด นะครับผมในรุ่นนี้นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น upper พื้นชั้นกลางนะครับแล้วก็มีการปรับโครงสร้างปรับดีไซน์อะไรใหม่หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับสำหรับสิ่งแรกนะครับขอพูดถึงพื้นชั้นกลางกันก่อนนะครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับพื้นชั้นกลางของ HOKA Bondi เก้า นะครับได้เปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับจากเดิมเนี่ย HOKA Bondi แปด เขาใช้ อี วี เอ นะครับรุ่นนี้เนี่ยใช้โฟม Super Critical อี วี เอ แล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับทาง HOKA เขาใช้โฟม Super Critical อี วี เอ เนี่ยกับรุ่น HOKA Mach หก นะครับ HOKA Sky โฟร์ แล้วก็มาในบางรุ่นนะครับผมแล้วก็ในปีนี้เนี่ยดูแล้วน่าจะมีการปรับเปลี่ยนจากโฟม อี วี เอ มาเป็น Super Critical อี วี เอ ใหม่หมดนะครับซึ่งโฟม Super Critical อี วี เอ เนี่ยเขาจะมีความนุ่มนะครับแล้วก็มีการตอบสนองที่ไวกว่า อี วี เอ ปกตินะครับผมทำให้การถูกนำมาใช้กับ HOKA Bondi เก้า รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าตัว อี วี เอ เองเนี่ยมันจะมีความนุ่มก็จริงนะครับแต่ก็จะมีความหนืดหนืดผสมอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าการใช้ Super Critical อี วี เอ การคืนตัวของโฟมเนี่ยเขาจะไวกว่าตัว อี วี เอ ปกตินะครับทำให้รุ่นนี้เนี่ยน่าจะมีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยจะมีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับดีไซน์โครงสร้างของพื้นชั้นกลางใหม่ทำให้ดูเพรียวขึ้นกว่ารุ่น แปด นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับยังมีการเพิ่มความหนาของพื้นชั้นกลางขึ้นอีก สองมิลลิเมตรนะครับทำให้รุ่นนี้นะครับมีความหนาอยู่ที่หน้าเท้านะครับ สามสิบแปดมิลลิเมตรส่วนส้นเท้าเนี่ย สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับมี drop ห้ามิลลิเมตรนะครับเป็นการปรับ drop จากรุ่นก่อนหน้านะครับใน Bondi แปดเนี่ยจะมี drop แค่ สี่มิลลิเมตรนะครับรุ่นนี้จะเป็น drop ห้ามิลลิเมตรซึ่งเหมือนกับรองเท้าวิ่งหลายๆรุ่นของทาง HOKA เขานะครับผมก็เป็น drop กลางๆนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลงเท้าได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับผม แน่นอนว่า HOKA เนี่ยก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Meta Rocker นะครับก็คือช่วงปลายเท้าโค้งนะครับส้นเท้าโค้งก็จะช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าได้อย่าง smooth ลื่นไหลนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Active Foot Frame นะครับโดยจะเน้นช่วงส้นเท้านะครับก็คือเป็นขอบของพื้นชั้นกลางเนี่ยสูงขึ้นมานะครับเราจะเห็นได้ว่าสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการประคองเท้าให้อยู่บนตัวพื้นชั้นกลางนะครับไม่หลุดไถลหลุดออกมาจากด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่มีมาอยู่แล้วในหลาย ๆ รุ่นของทาง HOKA นะครับผมสำหรับพื้นชั้นกลางก็เป็นประมาณนี้นะครับ มาดูกันต่อที่ upper นะครับ upper เนี่ยรุ่นนี้ได้ปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นผ้าถักนะครับที่มีความนุ่มนะครับ แล้วก็จับแล้วมีความหนาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ มีรูระบายอากาศ รอบ ๆ ตัวรองเท้าอยู่นะครับผมพร้อมกับมีการถักทอนะครับให้เป็นเหมือนเส้นโครงสร้างเส้นๆตรงนี้นะครับ ระหว่างตัวโลโก้ HOKA นะครับในส่วนของด้านนอกแล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับว่าจะช่วยในเรื่องของการประคองเท้า การกระชับเท้าอะไรมากน้อยได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนจุดสะท้อนแสงก็มีตรงช่วงหน้าเท้านะครับ แล้วก็ตรงส้นเท้าที่เป็นคำว่า Bondi เก้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบสะท้อนแสงหมดเลยนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีแผ่น heel counter แข็งๆวางอยู่นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกกระชับส้นเท้าให้อยู่กับที่นะครับ แล้วก็สามารถวิ่งไปได้แบบอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ตัวขอบแล้วก็ส้นใหม่นะครับเป็น ที ดี Mo Collar นะครับก็จะมีดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็ปลายส้นเท้าเนี่ยจะยืดหลบเอ็นร้อยหวายเหมือนกับรองเท้าหลาย ๆ รุ่นของทาง HOKA แล้วนะครับ ซึ่งข้อดีของการดีไซน์แบบนี้นะครับก็จะช่วยให้สวมใส่เท้าได้ง่ายนะครับ เพราะว่าสามารถสวมเท้าเข้าไปได้เลย แล้วก็เป็นการลดการเสียดสีเอ็นร้อยหวายด้านหลังด้วยนะครับลิ้นรองเท้ามาในความหนาที่กำลังดีนะครับ ประมาณหนึ่งมีรูระบายอากาศรอบๆนะครับ เชือกรองเท้าเป็นแบบเดิมนะครับมี runner loop มาให้สำหรับช่วยล็อกกระชับข้อเท้านะครับ ด้านในมีการบุฟองน้ำนุ่มนะครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะเน้นในเรื่องของความนุ่มสบายนะครับผม เพราะว่า HOKA Bondi เก้า รุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมกับแคมเปญนะครับ Everybody Bondi นะครับ แล้วก็ Max Cushion for All ก็คือออกแบบมาให้เหมาะสำหรับทุกๆ คนนะครับ แล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เดิน ใส่เที่ยวใส่ไปทำงาน หรือว่าใส่ออกกำลังกายต่างๆนะครับ เน้นในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกขั้นสุดด้วยนะครับผมมาดูส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนของพื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็จะเป็น durable rubber นะครับ เป็นยางที่ดูแล้วน่าจะเหมือนกับรองเท้าวิ่ง HOKA ปกติทั่วๆไปในหลาย ๆ รุ่นนะครับ pattern ยังคงคล้ายเดิมนะครับ มีการวางแบบโซนนะครับ แล้วก็ใช้งานเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับ ในจุดที่สัมผัสกับพื้นมากที่สุดนะครับ เพื่อลดน้ำหนักที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามาเป็นขอบๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเจาะเซาะร่องต่างๆ เพื่อการงอเท้าที่ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับน้ำหนักคู่นี้นะครับในไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส ผู้ชายนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม กรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แต่พอเป็นรองเท้าที่สาย support Max Cushion เนี่ยก็ยังพอรับได้กับน้ำหนักแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองไปสวมใส่ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาเราใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเลขนี้นะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันถ่วงขา หรือว่าตัวการออกแบบรองเท้าไม่ว่าจะเป็น upper อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไหม จะแยกชิ้นกันหรือเปล่า อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากกว่าตัวน้ำหนักนะครับผมแล้วก็ในดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับทำให้มันดูแบบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของตัวรองเท้าเนี่ยมีความเพรียวขึ้นกว่า Bondi แปดนะในอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับดูแล้วมีความสวยงามนะครับมีความพรีเมียมนะครับผมใครที่ชื่นชอบตระกูล Bondi อยู่แล้วเนี่ย HOKA Bondi เก้า ก็ถือว่าปรับมาได้อย่างน่าสนใจนะครับในเรื่องของโฟมที่นุ่มขึ้นตอบสนองได้ไวขึ้น แล้วก็มีความหนาขึ้นรองรับแรงกระแทกได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟน HOKA Bondi อยู่แล้วนะครับ Bondi เก้าเนี่ยคู่นี้นะครับเขาจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบห้า มกราคม ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโดยจะวางจำหน่ายที่ร้านของ HOKA และก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับผมใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะ แล้วก็ส่วนใครที่รอรีวิวนะครับเดี๋ยวผมต้องขอไปลองสวมใส่กันสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวรองเท้า HOKA Bondi เก้า คู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องก็น่าจะเป็นประมาณนี้ หากใครที่มีคำถามอะไรก็มาสอบถามพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ